สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้มารีวิวกับงานซ่อมนะครับ เป็นเฮลิคอปเตอร์ Ally 500 นะครับผม เป็นรุ่นเก่ารุ่น flybar นะครับ นะฮะ blade ก็ตามนี้เลยนะครับนี่ blade จีนนะครับผมก็ตามนี้เลย ส่งมาซ่อมนะครับผมก็มีเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน ESC Speed นะครับ แล้วก็มอเตอร์ก็จัดมือ 2 ให้นะครับ speed ก็จะให้แบบดีหน่อยแรงหน่อยนะครับ เป็นของ Castel นะครับผม high volt นะครับ80 แอมป์ก็คือมือ 2 นะฮะ คือตัวนี้จริงๆแล้วขอเอาไปเล่นกับฮอไซส์550 หรือ 600 นะครับ นะประเภทแบบแบต 50 โวลต์อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่เรามาใส่ในไซส์ 500 นะครับ ก็จัดได้เลยว่าแบบเหลือๆเลยนะฮะแต่ก็เป็นมือ 2 นะครับ ก็จัดให้คุณลูกค้านะครับ มอเตอร์ก็เป็นมือ 2 นะครับ มอเตอร์นี่ตรงรุ่นนะครับ Ally นะครับผมนะ ปลอกมันก็จะถลอกนิดหน่อยนะครับ นะแต่ว่าขดลวดข้างในก็ ยังใสอยู่นะครับผมนะก็คือเก็บไว้ครับ ไม่ค่อยได้เล่น เก็บไว้ครับ speed ก็เหมือนกันนะครับ เก็บไว้นาน คือ ของพวกนี้มันต้องรอเนื้อคู่นะครับผมนะ โอเคนะครับ วิทยุก็เป็นของลูกค้าเองนะครับ สวิตช์มันหักหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ ก็ผมไม่รู้เหมือนกันว่าที่ไหนมีขายนะ ผมก็ไม่เคยซ่อมนะ เปลี่ยนสวิตช์ซื้อสวิตช์มาใส่ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ คือถ้าเราไม่ใช้มันก็ไม่ใช้สวิตช์พวกนี้มันก็ไม่มีตัดคันเร่งแค่นั้นเองโว้ ทุนโว้ <laughs> ไม่มี นะครับ เปิดมาเลยนะครับ แล้วก็ เสียบปลั๊กที่ฮอรอให้ไฟตรง gyro เนี่ยขึ้นสีแดงนะครับ ดูไฟนะเอ้ยขึ้นสีเขียวค้างนะครับ ดูนะครับ เสียบปลั๊กแล้วอย่าเพิ่งขยับฮอนะครับ ดูนะครับ วิ่งอย่างเงี้ยป่ะครับ วิ่งอย่างเงี้ย นี่เป็นสีเขียว แค่นั้นเองแล้วก็จับหอได้แล้ว ใส่ หน้ากากนะครับผม นี่หน้ากากเขานี่แบบ ตรงรุ่นเลยนะครับนี่ ดูสีดิซีดหมดแล้วอะ <laughs> canopy นี่ซีดหมดแล้วอะนะแต่บินได้ครับบินได้ อ่ะมาถอยหลัง ตัวนี้เป็น ตั้งระบบ super soft start <laughs> นะครับมันออกตัวช้ามากนะครับผม soft ก็ ดันขึ้นไปประมาณเนี่ย ขึ้นมา1ขีด ค้างไว้ครับ ให้ปั่นจนสุดเสียงก่อนนะครับรอ สุดเสียงแล้วนะครับเร่งขึ้น ค่อยๆเติมจนกว่าฮอจะลอยนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นระบบ manual นะครับฮอ flybar บินไม่ตรง บินไม่ตรง บินไม่ตรงเดินหน้ามันเดินหน้าไปเองหรือถอยหลังมาเองแบบมันเดินแบบมันต้องคอยกันตลอดเยอะมากๆก็ trim ตัวนี้นะครับ trim เดินไปข้างหน้าหรือ trim มาข้างหลัง ตัวนี้ก็คือ trim เอียงซ้ายฮอมันเอียงแต่ซ้ายอย่างเดียวเลยนะครับ trim ซ้าย trim ขวานะครับก็ trim ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ไม่ต้อง trim ตรงนี้เป็นค่า center ไว้นะครับ เดี๋ยวลองบินกันนะครับเอาใหม่ฮอ flybar เท่านั้นที่ trim ได้นะครับ เป็นฮอรุ่นเก่านะครับ blade ไม่ค่อยดีนะครับมันเป็น blade จีนรุ่นเก่านะครับมันก็ balance ไม่ดีอยู่แล้วนะฮะ แต่ก็ เอาให้บินได้นะครับก็จัดให้ครับผม ยังไม่อยากเปลี่ยนนะครับ ก็ไปเปลี่ยนสามารถไปเปลี่ยนเองได้เลยนะครับ blade นะ main blade นะครับ ประมาณนี้นะครับ หางก็จะส่ายเล็กน้อยนะครับเพราะว่า mechanic ที่หางมันหลวมแล้วนะครับ ก็เอาให้บินได้ก่อนนะครับ ค่อยมาอัปเกรดเพิ่มเติมที่หลังได้นะครับสามารถจะแปลงเป็นระบบ flybarless ได้นะครับฮอลำนี้นะครับอัพให้แบบลงสเกลก็ได้ครับหรือจะเล่น 3D ก็ได้นะครับ อัปเกรดได้นะครับผมลำนี้นะ ไม่ตันนะครับไม่ตัน ไม่ตันก็หมายถึงว่า สามารถเพิ่มเติมได้นะฮะ อยู่ในแกนปกติดีนะครับ มันก็ อันนี้ไม่ตอนนี้ลมนิ่งๆอยู่นะครับเนี่ยครับมันก็จะไหลไงครับเราก็กันเอานะครับ เห็นไหมครับ เราก็กันเอา ซ้ายทีขวาทีหน้าทีหลังทีมือขวาเนี่ยจริงๆแล้วต้องคอยแตะจับอาการไว้ตลอดเลยนะครับอยากให้ฮอนิ่งๆก็จับอาการไว้ตลอดครับนี่ มันไปไหนไปขวาเอาแตะซ้ายเอียงซ้ายไปซ้ายเอียงขวา เติม คือต้องแตะประคองไว้ตลอดนะครับนะก็ทรงตัวได้ระดับหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับเดี๋ยวบินเดินทางให้ชมครับ นิดหน่อยนะครับ จะกระดกขึ้นลงนิดหน่อยนะครับ เป็นเบสหายแน่นอนครับ หายกระดกเลย เพราะว่าฮอ flybar เนี่ย มันค่อนข้างจุกจิกนะครับ เพราะ mechanic บน rotor head เยอะ ชิ้นใดชิ้นหนึ่งหลวมนะครับ มันก็จะทำให้กระดกหน้ากระดกหลัง หรืออาจจะทรงตัวไม่อยู่เลยก็เป็นไปได้นะครับ เอายากอยู่นะฮอ flybar ที่จะแบบ 100% นะครับ ก็ตามอายุนะครับผมอายุเขาก็นานแล้วนะฮะลำนี้นะฮะ เอาไปบินเล่นดูก่อนนะครับผมนะ บินได้ครับเนี่ย ถ้าไม่ซีเรียสอะไรก็บินเนี่ยเห็นไหมบินได้เหมือนกันเนี่ย เล่นได้ครับแค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ กับ ของเล่นนะฮะที่เรา ชอบนะ ผมบินให้ดูเลยเนี่ยไม่ต้องกลัวมอเตอร์ speed จะไหม้เนี่ย ปกติแล้วจะมีเวลาเราหยุดเล่นก็จะโอ้โหมันหายครับ แบตคันเร่งมันหายนะก็เอาเป็นศูนย์แล้วกันแล้วก็ไปดึงปลั๊กออกก็ระวังนิดนึงฮะระวังอย่าไปโดนคันเร่งนะฮะ นั่นก็ค่อยหาสวิตช์เปลี่ยนเอาใหม่นะครับวิทยุโอเคนะใช้ได้ดีอยู่เลยนะครับ ลื่นดีนะ ของอะไรเนี่ยลื่นดีนะ main blade หางดูดิหมุน ลื่นมากนะฮะกับชุดลูกปืน ของอะไรที่ เขาให้มานะฮะ ลื่นกว่าพวกฮอพวกตัวก๊อปอ่ะ พวก VC TRC หรือทารอตนะลื่นไม่เท่านะอันนี้ลื่นกว่า แต่ก็มือหนึ่งก็หาไม่ได้แล้วครับนะฮะ <laughs> ต้องบอกก่อนนะมือหนึ่งก็พัฒนาเป็นรุ่นอื่นๆไปแล้วครับ อันนี้แบตตัว test นะครับผมแบตตัว test แบตลูกค้าอยู่ในกล่องนะครับพอดีผมเอาแบตผม test ลืมบอกไปนะฮะเลยว่าเอ๊ะทำไมแบตเก่าจังอันนี้แบตผมเองครับ ปิดวิทยุครับผม โอเคครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับวันนี้จัดส่งให้นะครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับกับงานประกอบงานซ่อมงานเซ็ตนะครับ เฮลิคอปเตอร์นะครับผมนะ Facebook ชื่อสมบูรณ์ เพ็งศรีครับ ไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์ 0828612081 ครับขอบคุณทุกท่านที่ใช้บริการสวัสดีครับบ๊ายบาย